Уважаемый председатель Си Цзиньпин, дорогой друг, я очень рад вас видеть.
การประชุมผ่านระบบออนไลน์ระหว่างประธานาธิบดีวลาดิ
Рад возможности
เมีย ร์ปูตินผู้นำรัสเซีย
выйти с вами на прямую видеосвязь.
กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนเปิดฉากขึ้นอย่างชื่นมื่น
Это позволяет основательно обсудить
หลังจากผู้นำทั้งสองคนทักทายกันผ่านทางหน้าจอ
развитие российско-китайских отношений, всеобъемлющего партнерства, исторические традиции
การหารือในครั้งนี้ ครอบคลุมตั้งแต่ประเด็นความตึงเครียดกับชาติตะวันตก
дружбы и взаимопонимания между российским и китайским народом, эпидемические ограничения.
ไปจนถึงการยกระดับความร่วมมือทางการค้า ผู้นำจีนแสดงจุดยืนสนับสนุนข้อเสนอของรัสเซียที่ต้องการให้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้รับประกันว่าจะไม่ขยายอิทธิพลไปทางฝั่งตะวันออกของทวีปยุโรป ผู้นำทั้งสองคนยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงลบต่อการจับมือกันของสหรัฐ ออสเตรเลียและอังกฤษในนามออคัส และการจับมือกันของสหรัฐ ออสเตรเลีย อินเดีย และญี่ปุ่นในนามควอดหรือจตุภาคี ผู้นำรัสเซียยกย่องความสัมพันธ์ระหว่าง รัสเซียกับ
Рассчитываю, что в феврале следующего года, а затем
จีนในการไม่แทรกแซงกิจการภายในและเคารพ
поучаствуем в церемонии открытия зимних Олимпийских
ผลประโยชน์ของกันและกัน
จริงๆเนี่ยจีนกับรัสเซียเนี่ยเดิมก็เคยเป็นศัตรูกันมานะฮะถ้าติดตามเรื่องสงครามเย็นเนี่ยความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหภาพโซเวียตยาวนานมาสามสิบปีเพิ่งจะมาดีกันนะฮะหลังปีหนึ่งเก้าแปดเก้าคือพูดง่ายว่าหลังจบยุคสงครามเย็นและหลังจากโซเวียตล่มสลายดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างละแนบแน่นมากเนี่ยนะฮะแต่มันไม่ได้ถึงขั้นว่าท่านว่าเป็นพันธมิตรทางทหารนะแต่ว่ามันแนบแน่นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้สีแล้วก็ภายใต้
Приветствую вас. Рад возможности выйти с вами на прямую видеосвязь.
ปูตินเนี่ยอันนี้ครับเป็นเพราะปัจจัยที่สำคัญก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียและความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน
Позволяет основательно обсудить развитие российско-китайских отношений,
ที่มันแย่ลงนะที่มันมีจุดที่มันปะทะกันมากขึ้นมันเป็นเหตุทำให้สองประเทศนี้นะฮะร่วมกันผนึกกำลังและประสานเสียงกันนะครับเป็นพลังในการต่อต้านสหรัฐอเมริกานะครับดังนั้นอันนี้เป็นเป็นพันธมิตรซึ่งอยู่บนผลประโยชน์มากกว่าจะอยู่อยู่บนอะไรฮะความรักหรือความผูกพันทางประวัติศาสตร์เป็นทุนเดิมไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
всеобъемлющего партнерства. Традиции
ทั้งคู่มีกำหนดจะพบกันแบบ
дружбы и взаимопонимания между российским и шестью китайскими производителями.
ตัวต่อตัวในมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
Недавно эпидемические ограничения. Вам за приглашение посетить это знаковое мероприятие.
โดย รัสเซียและจีนต่างสนับสนุนความร่วมมือด้านกีฬาระหว่างประเทศและไม่ยอมรับการทำให้กีฬาเป็นเกมการเมือง
Отмечу, что мы неизменно поддерживаем друг друга по вопросам международного спортивного сотрудничества, в том числе в неприятии любых попыток политизации спорта и олимпийского движения.
ผู้ เชี่ยวชาญ ด้านรัสเซียวิเคราะห์นัยยะ
Отмечу, что мы неизменно поддерживаем друг друга по вопросам
ของการหารือกันผ่านระบบออนไลน์ระหว่างผู้นำรัสเซียกับผู้นำ
международного спортивного сотрудничества, в том числе
จีนในครั้งนี้
в неприятии любых
การที่จะพบกันในครั้งนี้เนี่ยเป็นมากกว่าในเรื่องของการคุยหรือหารือกันในฐานะพันธมิตรทั่วๆไปแต่มันยังแสดงออกให้เห็นถึงความเรียกได้ว่ามั่นคงในเชิงสัญลักษณ์ของอีกขั้วอำนาจหนึ่งซึ่งถือได้ว่าปรากฏอย่างเป็นรูปธรรมที่มีความต้องการแสดงให้เห็นถึงการเป็นเอกภาพในการต่อต้านอำนาจของทางฝั่งสหรัฐ
การหารือกันผ่านระบบออนไลน์จัดขึ้นในขณะที่ทั้งสองประเทศกำลังถูกกดดันอย่างหนักจากชาติตะวันตก ตั้งแต่การจัดการประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตยของสหรัฐ มาจนถึงการคว่ำบาตรมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนเป็นเจ้าภาพ ผู้นำรัสเซียและผู้นำจีนยังกลายเป็นประเด็นร้อนในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศและการพัฒนาของประเทศกลุ่ม จี เจ็ด อีกด้วย ขณะที่การจัดการประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตยที่
We stand at an inflection point in our history, in my
สหรัฐเป็นเจ้าภาพเมื่อวันที่ เก้า ถึง สิบธันวาคมที่ผ่านมา
The choices we make, in my view, in the next
ยิ่งตอกย้ำ
and how governments are held accountable.
ถึงความพยายามแบ่งโลกออกเป็นสอง ฝ่ายอย่าง
Around the world, press freedom is under threat.
ชัดเจน
เราจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงที่ ไบเดนเนี่ยนะคะขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้มีลักษณะของการวางนโยบายต่างประเทศที่ถือว่าชัดเจนมากในแง่ที่ว่ามีการ แบ่งนะคะระหว่างพวกที่ถือเป็นพันธมิตรกับสหรัฐก็พวกที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามซึ่งทางฝั่งของจีนและรัสเซียเองก็ได้ถูกเหมือนวางตำแหน่งเอาไว้แล้วว่าอยู่ทางฝั่งตรงข้ามแต่ว่าก็จะเห็นว่าในเรื่องของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีลักษณะคล้ายสงครามเย็นก็จริงแต่ว่าสงครามเย็นที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของสงครามเย็นยุคใหม่นะคะที่ถือได้ว่าไม่ได้มีใครชูบทบาทนำโดยเฉพาะเหมือน ในสมัยก่อนที่เป็นทางด้านฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพโซเวียตแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกากับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเป็นลักษณะของ multipolar system ซึ่งประกอบไปด้วยมหาอำนาจที่มีหลายขั้ว
การทำสงครามเย็นแบบที่สหรัฐเคยทำกับสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับมันก็จะลำบากมันจะทำอย่างนั้นไม่ได้เนื่องจากว่าในยุคสงครามเย็นนั้นนะการพึ่งพิงทางเศรษฐกิจซึ่งกันและกันระหว่างสหภาพโซเวียตกับสหรัฐเนี่ยมีน้อยในขณะที่กับจีนจีนกับสหรัฐเนี่ยมีการพึ่งพากันและกันทางเศรษฐกิจเนี่ยอยู่สูงมากๆนะครับดังนั้นอันนี้จะเป็น constraint คือเป็นปัจจัยฉุดรั้งอ่ะที่ว่าในที่สุดแล้วสองประเทศเนี่ยคงจะต้องพยายามควบคุมความสัมพันธ์ไม่ให้มันเสียหาย
การชิงไหวชิงพริบทางยุทธศาสตร์ของชาติมหาอำนาจมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และย่อมส่งแรงกระเพื่อมมายังหลายประเทศในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้